การจำแนกจิตโดยภูมิ ตรงนี้ผมแบ่งจิตเป็นภูมิให้ดูก่อนนะครับ ในหนังสือเราอาจจะไม่ได้เป็นภูมิ คราวนี้เนี่ยโดยโดยพระบาลีตรงนี้ก็ควรจะจำเอาไว้นะครับเพื่อมีการออกสอบ อ่าลองพูดอ่าลอง อ่าพูดพร้อมกันครับ ตัตถะจิตตังตาวะจตุพิทังโหติ กามาวัจรัง รูปาวัจรัง อรูปาวัจรัง โลกุตรังเจติ ในปรมัตถธรรมทั้งสี่นั้น จิตปรมัตถ์ที่แสดงไว้เป็นอันดับแรกนั้นมีสี่ประเภทคือ กามาวจรจิต รูปาวจรจิต อรูปาวจรจิต โลกุตระจิต จิต 89 หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงคือ
กามาวจรจิต ห้าสิบสี่ มหาคตจิต ยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิต แปด หรือ สี่สิบ รวมเป็นจิต 89 หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
กามาวจรจิต ห้าสิบสี่ ดวงคือ อกุศลจิต สิบสอง อเหตุกจิต สิบแปด กามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ รวมเป็นกามาวจรจิต ห้าสิบสี่ มหคติจิต ยี่สิบเจ็ด ดวงคือ รูปาวจรจิต สิบห้า อรูปาวจรจิต สิบสอง รวมเป็นมหคตจิต ยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิต แปด หรือ สี่สิบ ดวงคือ มรรคจิต สี่ หรือ ยี่สิบ ผลจิต สี่ หรือ ยี่สิบ รวมเป็นโลกุตระจิต แปด หรือ สี่สิบ อกุศลจิต สิบสอง ดวงคือ โลภะมูลจิต แปด โทสะมูลจิต สอง โมหะมูลจิต สอง รวมเป็นอกุศลจิต สิบสอง อเหตุกจิต สิบแปด ดวงคือ อกุศลวิปากจิต เจ็ด อเหตุกกุศลวิปากจิต แปด อเหตุกกิริยาจิต สาม รวมเป็นอเหตุกจิต สิบแปด กามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ ดวงคือ มหากุศลจิต แปด มหาวิปากจิต แปด มหากิริยาจิต แปด รวมเป็นกามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ รูปาวจรจิต สิบห้า ดวงคือ รูปาวจรกุศลจิต ห้า รูปาวจรวิปากจิต ห้า รูปาวจรกิริยาจิต ห้า รวมเป็นรูปาวจรจิต สิบห้า อรูปาวจรจิตสิบสองดวงคือ อรูปาวจรกุศลจิตสี่อรูปาวจรวิปากจิตสี่อรูปาวจรกิริยาจิตสี่รวมเป็นอรูปาวจรจิตสิบสอง มรรคจิตสี่หรือยี่สิบดวงคือโสดาปัตติมรรคจิตหนึ่งหรือห้าสกทาคามิมรรคจิตหนึ่งหรือห้าอนาคามิมรรคจิตหนึ่งหรือห้าอรหัตตมรรคจิตหนึ่งหรือห้ารวมเป็นมรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบดวงคือโสดาปัตติผลจิตหนึ่งหรือห้าสกทาคามิผลจิตหนึ่งหรือห้าอนาคามิผลจิตหนึ่งหรือห้าอรหัตผลหนึ่งหรือห้ารวมเป็นผลจิตสี่หรือยี่สิบสาธุนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครได้แล้วก็ไม่ต้องดูหนังสือก็ดูบนกระดานนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราดูบนกระดานเป็นแผงจิตตรงนี้เนี่ย พอสุดท้ายแล้วให้เราไม่ต้องดู เราก็ เราก็มองต่ำแล้วเราก็นึกภาพในใจนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ภาพตรงนี้เนี่ยเอาไว้ในใจเพราะว่าเวลาที่เราลงรายละเอียดลงไปถึงสภาวะของแต่ละดวงแล้วเนี่ยเราจะมีความ มีฉันทะมีความรู้สึกสนุกในการที่เราจะ ดูสภาวะต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าใครได้แล้วเนี่ยให้ ให้ไล่ต่อกลับไปจากด้านซ้ายมาด้านขวาเราก็จะพูดว่าโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองรวมเป็น อกุศลจิตสิบสองเราก็ไล่จากนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งอกุศลจิตสิบสองอเหตุกจิตสิบแปดมากามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่รวมเป็นกามาวจระจิตห้าสิบสี่พอเราไล่ไปเรื่อยๆก็กามาวจระจิตห้าสิบสี่มากตจิตยี่สิบเจ็ดโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ รวมเป็นจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเราต้องมีปฏิโลม ก็คือหนึ่งเนี่ยเราอนุโลมมาแล้วปฏิโลมกลับ แล้วก็จะทำให้ผังด้านซ้ายที่เป็นจิตเนี่ยจะอยู่ในใจของเราถ้าเราปฏิโลมขึ้นไป แล้วอีกอันหนึ่งที่ ฝากให้ฝึกเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มีการส่งกันบ้านหรือให้มาเขียนดวงจิต นะครับก็คือจิตตรงนี้ครับเราจะต้องเขียน จิต แปดสิบเก้าเนี้ย บนกระดานด้านซ้ายด้านขวานะก็อาจจะจับฉลากให้เราได้เขียนดวงจิตลองฝึกเอาไว้เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องคล่องในเรื่องของตัวจิต แปดสิบเก้า หรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะก่อนที่เราจะไปสงเคราะห์ในเรื่องของเจตสิกนะขอให้เราได้ตรงนี้ เชื่อผมนะครับว่า ตรงนี้ช่วยชีวิตเรา ช่วยชีวิตทุกคนมาแล้วในการที่จะขึ้นไปข้างบนถ้าเรามีการรู้สึกเด็กๆจังเลยอาจารย์ให้ท่องอะไรแบบนี้นะแต่ เราไม่มีภาพในใจพระองค์บอกว่าการที่เราจะแทงตลอดด้วยปัญญาด้วยทิฏฐิต้องยังไงเอ่ย ฟัง เนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วย ทิฏฐิหรือปัญญาดังนั้นหมายความว่าปัญญาที่เราจะแทงได้หมายความว่า ต้องฟังเนืองๆการฟังเนืองๆก็คือการที่เราอ่านเนี่ยก็คือให้คล่องปาก พอมันขึ้นใจเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพอยู่ นั้นการจำอะไรที่มากก็ตามแต่เนี่ยจำเป็นภาพ เราไม่รู้หรอกว่าเราจำเป็นภาพที่เราจำได้แต่ถ้าเราจำเป็นตัวอักษรเนี่ย มันจะจำไม่ได้เหมือนกับโพธิปักขิยธรรมมีเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดมีอะไรบ้างกี่หมวด
มี
กี่หมวด
เจ็ดหมวด
สามสิบเจ็ดเจ็ดหมวดเจ็ดหมวดเราถ้าเรามีภาพเนี่ยอะไรเอ่ย
สี่สามสิบสอง
อ่าสี่สามสิบสองห้าสองสิบ
ห้าสองสิบเจ็ดแปดเป็นสิบห้า
เจ็ดแปดสิบห้าสามสิบเจ็ดนี่สาธุนะครับก็คือถ้าเราเรียงเนี่ยก็คือสี่ก่อนนะสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่แล้วก็ห้าอีกสองคืออินทรีย์ห้าพละห้าเจ็ดคือโพชฌงค์เจ็ดองค์มรรค
มีองค์
แปดทั้งทั้งหมดสามสิบเจ็ดง่ายไหมครับ ตองสี่ ห้าสองแล้วก็เจ็ดแปดดังนั้นหมายความว่าถ้าเรามีภาพอยู่มันจะเร็ว นะครับดังนั้นก็คือ นะแต่ว่าผมเชื่อนะว่าเนี่ยอย่างศักยภาพหลวงพี่ตีเนี่ยได้นะครับเพียงแต่ว่าให้เราเหมือนกับลองคล้ายๆกับเปิดใจ อย่างที่ผมบอกว่าเรียนเนี่ยอย่าคิดว่าได้อะไร เหมือนว่าเรียนอย่าคิดว่าเราจะเอาอะไรจากการเรียน ต้องคิดว่าเรียนแล้วเราได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหม ถามว่าได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหมครับ ได้แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการจะเข้าใจเราจะเอาแต่ได้เนี่ย มันจะไม่มีความสุขในการเรียนเพราะว่าเพราะอะไรเอ่ย พยัญชนะนี้ฟังมาแล้วรู้แล้ว แต่จริงๆแล้วธรรมะทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเรียนด้วยลักษณะของความรู้สึกเอาจิตของเราเรียนเนี่ย ทั้งหมดเป็นของใหม่ แม้ว่าพยัญชนะที่เราเคยฟังมาแล้วแต่ความรู้สึกมันใหม่ทุกครั้ง ที่เรา ที่เราเอ่อลงไปในความหมายของความรู้สึกนี้นะครับดังนั้นขอให้อยากให้ใหม่ตลอดอย่าให้จำพยัญชนะมันจะเก่านั้นสภาวะธรรมเนี่ยเป็นของใหม่ ไม่ได้จำเอาดังนั้นก็คือเราเจอที่ที่ไหนเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกใหม่ตลอด นะครับถ้าเราบอกว่าศรัทธาเป็นสภาพที่ เลื่อมใส ก็คือหมายความว่าเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามความเป็นจริงเชื่อในกรรมและผลของกรรมแต่ถามว่า เราจำพยัญชนะนี้แล้วเป็นไงเอ่ย พอพูดถึงศรัทธาก็ มันก็เก่าฟังมาเยอะแล้วแต่ถ้าเป็นสภาวะจริงๆเนี่ยเวลาที่เราฟังปุ๊บเนี่ยถ้าเราน้อมไปได้เรื่อยๆเนี่ยสภาวะศรัทธาเนี่ยก็จะใหม่เรื่อยๆก็คือหมายความว่า เวลาเราเห็นใครทำความดีเราก็จะศรัทธาในความดีของ ของเขาได้นะศรัทธาก็จะเป็นของใหม่ปรากฏขึ้นนะภายในจิตนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของ การจำแนกจิต 89 หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อีก โดยพิสดารอีกอย่างหนึ่งนะครับโดยละเอียดเนี่ย จะมีมุมมองให้เรานิดหนึ่งก็คือเรื่องของ เราจะเห็นว่าจิต 89 หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แยกเป็นกามาวจรจิต ห้าสิบสี่ นะครับ แยกเป็นฌานจิตก็ได้นะครับฌานจิตตรงนี้ก็คือ สามสิบห้า หรือ หกสิบเจ็ด การที่แยกฌานจิตตรงนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าการสงเคราะห์ในเรื่องของ เพทนัย ในเรื่องของฌานจิตจะมีอุปการะกับเราในการเราจำแนกนะครับก็รู้ว่าข้างบนเนี่ย กามาวจรจิตนี่เป็นฌานหรืออาฌาน เป็นอาฌานก็คือไม่ใช่ฌาน ถึงแม้ว่าจะเรียกกามาวจรจิตข้างบนเป็นอาฌานนะข้างล่างเป็นฌานจิต นะแล้วเราจำแนกต่อไปว่ากามาวจรจิตเป็น จิตที่เป็นอโสภณะก็คือเป็นจิตที่ไม่ได้สวยงามส่วนกามาวจระโสภณจิตเนี่ยเป็นจิตสวยงามอยู่แล้วเราก็แค่เอาอกุศลกับอเหตุกจิตเนี่ยที่ไม่มีเหตุมาเนี่ยเป็นอโสภณจิตสามสิบได้นะนี่เป็นอีกนัยยะหนึ่งเดี๋ยวเรา ให้เราคุ้นเคยไปก่อนนะครับส่วนมหคตจิตยี่สิบเจ็ดกับโลกุตตระจิตแปดหรือสี่สิบเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองอย่างนี้เป็นฌานจิต โลกุตตระจิตก็เป็น จิตที่เป็นฌานนะครับหมายความว่าถึงแม้ว่าจะไม่ทำฌานมา แต่ถ้าเผื่อว่ามรรคจิตเราเกิดขึ้นขณะนั้นเนี่ยสัมมาสมาธิก็คือปฐมฌาน คืออย่างน้อยต้องเป็นปฐมฌานในการที่มรรคเกิดขึ้น โดยที่มรรคตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่ เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยเป็นมรรคสิทธิฌานหมายว่าฌานที่ได้จากมรรค แต่เมื่อไหร่ที่ออกจากมรรคไปแล้ว คนนั้นจะไปเข้าฌานได้ไหม ถ้าเราไม่เข้าฌานมาก่อน พอนึกออกไหมสมมติว่าเราไม่เคยทำฌานมาแต่ถามว่าถ้าเราได้มรรคจิต ขณะนั้นเนี่ยเราจิตของเราขณะมรรคจิตเกิดเนี่ยฌานจิตเกิดด้วยคือหมายความว่าเป็นลักษณะขององค์ฌานก็คือปฐมฌานอย่างน้อย แต่ถามว่าพอออกจากมรรคไปแล้วพอไปอยู่ใน ใน ชีวิตปกติ เขาจะเข้าฌานไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ใช่ฌานลาภีบุคคล พอนึกออกไหมฮะ เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันในเรื่องของโลกุตตระอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้บอกว่าโสโสภณจิตก็คืออกุศลจิตและเหตุกจิตกามาวจระโสภณจิตคือ มหากุศลจิตแปดมหาวิบากจิตแปดมหากริยาจิตแปด มหคตะก็คือรูปาวจระจิตสิบห้ารูปาวจระสี่สิบสองมรรคจิตก็คือ มรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบนะครับนั่นก็คือ โลภะมูลจิตสองโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองในส่วนอกุศลจิตสิบสองส่วนอเหตุกจิตสิบแปดเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเรื่องของรายละเอียดนะครับ อกุศลวิปากจิตเจ็ดอเหตุกะกุศลวิปากจิตแปด อเหตุกะกิริยาจิตสาม นะตรงนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นอีกนัยยะหนึ่งแค่ให้เราเห็นว่ามีการแบ่งโดยพิสดารอีกก็คือแบ่งเป็นเรื่องของฌานจิตนะให้เรารู้เอาไว้